Esan Thailand สวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตหอมกินดอกกันหน่อยครับ ที่เห็นอยู่นี่คือผมเด็ดใบมันครับ งามมากเลยครับ จนใบแบบเอียงเป็นแถวเลยครับเนี่ยครับ แต่กอดีครับ งามสุดทุดนู่นเลยครับ กับเขียวงามช่วงนี้ยิ่งได้น้ำฝนด้วยเนาะไม่ได้รดน้ำเลยครับ ตั้งแต่ฝนตกมานี่ครับ ดูแถวนี้ก็งามปุ๊บช่วงข้างหลังที่ไม่ค่อยงามทีแรกครับ ที่เคยถ่ายให้ดูว่าไม่ค่อยงามเท่าไหร่ตอนนี้โอ้งาม งามทันกันหมดแล้วครับโอ้เดินไวไปนิดหนึ่งเนาะเนี่ยครับ ขึ้นสวยขึ้นงาม งามทันกันหมดแล้วครับ เนี่ยครับ มันต้องมีต้องเด็ดอีกเยอะครับ แต่ผมยังไม่ได้มีเวลาเด็ดครับนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกดีครับเนี่ยครับรอยที่ผมเด็ดทิ้งไว้ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปกิน ส่วนหนึ่งก็เด็ดทิ้งเลยครับ เพราะมันเยอะเยอะจัดครับ <laughs> เนี่ยครับงามๆเลยครับ ทั้งสองแปลง ก็ได้พันธุ์ได้ไว้ขยายพันธุ์เยอะเลยครับ ไม่น้อยเลยครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวพอได้อายุที่จะกู้ที่จะถอนเพื่อจะทำพันธุ์ก็แจ้งให้ทราบอีกทีนะครับพอมีหลายคนจองไว้อยู่ครับ อยากได้อยากปลูกมั่งครับ เป็นหอมกินดอกครับครับ ก็ปลูกช่วงนี้เจอฝนก็ยังดีครับยังยังงาม ไม่มีอะไรมารบกวนครับ ยังงามเหมือนเดิมนี่ครับ งามเหมือนกันหมด อันนี้ผมเพิ่งถอนใบไปรอบหนึ่งแล้วครับ เมื่อสามสี่วันที่แล้วครับอันนี้นี่คือถอนอย่างเรียบร้อยอย่างดี ฝั่งนี้เอ่อถอนยังไม่หมดครับ ถอนบ้างไม่ได้ถอนบ้างครับ นี่ครับ ก็ยังเห็นเหลืองๆนี่คือต้องถอนออกครับ มันเป็นใบใบแก่ ยิ่งถอนเขายิ่งแตกแตกแตกกอดีครับ ต้องขยันถอนหน่อยครับ ขยันดึงปีกก็ออกแบบนี้ครับ ถ้าถอนหมดนี้ทีเดียวครับอุ้ยเอาไปคั้นส้มเนาะสำหรับคนที่ชอบกินทำส้มเนาะได้เลยครับเพราะมันเยอะจัดครับ ผมก็ถอนทิ้งอย่างเงี้ยครับ เอาไปบ้านก็เอาไปเนี่ย ที่ถอนข้างหนึ่งก็เอาไปบ้านสามสี่มัดเอาไปแบ่งสามสี่บ้านเนาะ <laughs> แบ่งญาติพี่น้องแบ่งเพื่อนฝูงเงี้ยนี่ครับ ก็ได้ขยายพันธุ์อีกเยอะเลยครับสำหรับท่านที่จองไว้อยากได้พันธุ์ไปปลูกก็ใจเย็นๆนิดนึงครับ ใจเย็นนิดนึงแต่คอดีมากเลยครับ อันนี้ลง หลุมละต้นเองนะครับ หลุมละต้นเขาจะแตกกออย่างเงี้ยครับยิ่งเราขยันดึงเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยดึงออกยิ่งแตกดีครับ นะครับ ฝั่งนี้รู้สึกใส่หลุมละสองต้นครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้นเดียวล้วนๆจริงๆฝั่งนี้ครับงามเหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยครับ แต่กอเท่ากันเลย แต่กอดีเหมือนกันนี่ครับ นะครับ เนี่ยแต่กอดีเหมือนกัน ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลง สองนี่ครับ ฝั่งนี้จะลงสอง ยิ่งแตกหนักเข้าไปใหญ่แต่โอเคครับ วันนี้เอาหอมดอกมาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ